พี่นิพนธ์กันในช่วงท้ายตลาดกันนะในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ตามกันไปนั่นเองนะฮะในเรื่องราวของทางด้าน กลุ่มต่างๆนะฮะในตอนนี้ เดี๋ยวรอพี่นิพนธ์แป๊บหนึ่งนะคะนักทุนค่ะ ตลาดก็EA ยืนทรงๆวอลลุ่มหายนะคะหลังจากเบรกมา True ไล่อยู่ตึ๊ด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  สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีคุณม่อน
ไล่ตัวไหนดีแล้วตลาดจะปิดแล้ว
ก็ดู เราต้องเล่นหุ้นในเครือข่ายเรานะ
มาเลยมาเลย
ที่เรา ควบคุมได้นะ
โอ้โหโอ้โห ตังเยอะเลยเนี่ย คุมหุ้นได้
คุณได้ฮะตัวแรกก็อยู่เนี่ย
โอเคไปดูยูซะ
ถ้าปิดแบบนี้พรุ่งนี้ต้องเช้าต้องแรงอ่ะ
ปิดแบบไหนพี่
ปิดแถวเนี้ย ก็เบรกแล้วนี่ไงเนี่ย
เช้า แรง
1.95 เนี่ยปิดสูงกว่า 1.95 ก็ พรุ่งนี้ก็อาจจะมีแบบ2.10 บาทอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ อ๋อ โอเค10 ตังค์1 ล้านหุ้นไหวไหมเนี่ยกำไร10
ใช่
ตังค์ก็เท่าไหร่ละ
ก็แค่นั้นก่อนก็ได้หรือใครอยากถือยาวๆก็ถือไปอะไรเงี้ยนะ
1 ล้านหุ้นได้อะ
วันนี้ปิดแบบวันนี้อย่าปิดแรงวันนี้ปิด2
ตังค์
บาทก็ได้อย่างเงี้ย
โอเค ล้านหุ้นได้10 ตังค์ก็10,000นะใช่ป่ะ
มาเลยมาเลย
โอเค
คู่นี้ถ้าย่อล่ะ ก็ดู
ค่ะ
บาท95เนี่ย
อย่าหลุดนะ
ย่อมาก็ซื้อเพิ่มดิอะไรเงี้ย
อ๋อย่อซื้อเพิ่มโอเคโอเคลองดู ส่งท้ายตลาดยูนะฮะยู
ก็อยู่ก็บอกแล้วเดี๋ยวบ่ายมาก็เล่นนะฮะ
บายเล่นค่ะ
เล่นไปเดี๋ยวแฟนขับหายเดี๋ยวก็เล่นอีกติดไว้ก็ติดก็ถือไว้นะฮะ
อืม อืม
อนาคตยังไกล นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะครับ
อืม อ่ะก็ติดตามกันไป
ตั้งไงต่อ ตัวเดียวก็พอแล้ว
กำลังนั่งดูอยู่ว่าเขาเคาะกันเปล่าแอดโค้ดของพี่อ่ะ
เอเวอเรสก็สูงอยู่นี่ใช่ไหม
อยู่
ตัวเอเวอเรสของ U นะ U average บาท97เนี่ยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ก็ปิดตรงเนี้ยห้ามต่ำกว่าบาท97ก็พรุ่งนี้เจอกันนะ
อืม
2 บาทเท่าไหร่ก็ว่าไปแนวต้านก็2.10 บาทเลยนะ
อันนี้ดูอะไรพี่อ๋อดูไอ้ bid offer ใช่ไหมฮะ
U นี่ไง
นั่งดูไปนั่งดูไปแล้ว
อันนี้ก็คือ U ไงเอาหุ้นอะไรไง
อยู่
กลุ่มซิงเกอร์ก็ยัง
ไม่ อ่ะ
โอเคอยู่ก็ยังถือต่ออยู่
เอา ไอ้ตัวที่ จะตามนี่แหละไอ้ตัวนั้นไปแล้ว
เนี่ยนะ
ต้องพูดถึงแล้ว
เออ
อยู่
ตัวใหม่ๆที่เข้ามาก็
อืม
คือเราไม่ชอบเอาหุ้นใหม่เข้ามาตอนเนี้ย
ค่ะค่ะ
เรายังรันหุ้นของเราที่อยู่
อืม
ในซื้อมาแต่ถ้าใครจะซื้อหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่ามันยังไม่ใช่จังหวะขึ้นนะถูกไหม
ค่ะค่ะ
เนี่ยก็ต้องอดทนไม่ว่าจะเป็น GPSC กราฟอะไรพวกนี้นะ คือขาย่อก็ซื้อได้นะ
ค่ะ
พอเมื่อวานเสียงช้อนมาก็ถือลุ้นนะ แต่มันยังไม่ได้ลงแรงเหมือนที่บอกนะครับ
ค่ะ
<laughs> ขอเดลต้าครับมีอาจารย์คนเดียวที่อ่านกราฟเดลต้าออก <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอโห
โอ้โห อาจารย์อ่านออกก็พอดีเลยอาจารย์เป็นเซียนแล้วล่ะ
ก็เป็นแค่ rebound นะ
อืม
เราดูตรงเนี้ยเราจะรู้ว่า มันจะไม่ใช่ตูดนะฮะแต่การ rebound โดยหลักการก็ จะต้องไม่เกิน474 452นะฮะ ก็ โดยปกติแล้วเนี่ยก็ประมาณเนี้ยนะฮะ เนี่ยมันเจอตรงนี้เข้าไปมันก็บอกว่ามันต้องลงมาอีกทีหนึ่งนะลงทีก็จะแถว400นะ ครับขึ้นไปแรงก็จะลงมาแรงนะมันเป็น pattern ที่ลงอยู่นะครับ
ไม่เกิน rebound ไม่เกิน747 ละฮะ
แล้วแต่จะหาก็4บาท5 450 460อะไรประมาณนี้นะครับหรือจะ 433ก็จบก็ได้หมดนะ
อืม ว้ายเดลต้า
มันเป็นขาลงนะทุกแนวมันก็เป็นแนวต้านหมดนะ
อ่า
มันเรี
เด้งไปที่
ยงลงแบบสวยงาม
ตอนนี้
ลงไม่จบด้วยนะครับเวลาหุ้นลงมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะต้องลงให้จบนะลงให้จบอันนี้ก็เรียกลงแบบ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งยังไม่จบ
อ๋อ
ต้องลงแบบว่าให้ถึงใจให้สะใจเอาให้จบนะ
ถึงจะเด้งได้ดีใช่ไหมฮะลงให้จบ
ถึงจะขึ้นได้ดีเพราะมันต้องพอเขาลงได้สไตล์แบบนี้แล้วอ่ะ
อืม
มันเหมือนกับว่าลงแล้วยังไม่ได้ถึง ลงไม่สุดนะเรียกลงไม่สุดนะก็เป็นได้แค่ rebound เรียกลง ก็ลงไม่สุดนะ
ยัง ลงไม่สุด
ลงไม่สุด
ยัง ยังกักกักเกินเกินกันอยู่
ใช่ ก็กักอยู่อย่างเงี้ยนะ
อืม
เนี่ยมันลงแล้วมันก็อืดๆอยู่นะ อ้าวก็ตอบให้นะครับ
ค่ะ <laughs>
UP คืออะไร P ก็เป็นหุ้นเขาเรียก เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์นะฮะ
อ่าก็เหมือน SCBP อืม
บุริมสิทธิ์ มันเป็นบุริมสิทธิ์ก็คือได้สิทธิ์บางสิทธิ์บางอันบุริมแปลว่าได้ก่อนนะ
ค่ะค่ะ
อาจจะได้ปันผลก่อนได้ปันผลแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับได้สิทธิ์แล้วก็จะมีเอาว่าเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์แล้วกัน ฐานะก็เทียบเท่ากับหุ้นสามัญแหละนะฮะแต่ได้สิทธิ์ก่อนนะ
ค่ะ
บริษัทเจ๊งก็ได้สิทธิ์เคลียร์เงินก่อน <laughs> ประมาณนี้ก็ได้สิทธิ์เรียกหุ้นบุริมสิทธิ์
อืมโอเค
ก้ำกึ่งระหว่าง หุ้นทุนกับหุ้นกู้นะเป็นก้ำกึ่ง
ค่ะแต่เวลาเกิดอะไรขึ้นอ่ะบุริมสิทธิ์จะได้สิทธิในการชำระหนี้ก่อน
ได้ก่อนถ้ามีเงินเหลือนะ
อ่า <laughs> ขายทรัพย์สินขายทรัพย์สินชำระก่อน
ปกติถ้าบริษัทเจ๊งแล้วไม่เหลือแล้วนะ ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกครับบุ๊กที่เห็นอยู่ไม่รู้หายไปไหนหมด
อืม อืม
ตัว Z นะครับก็เหมือนที่บอกว่า มันยังเป็นรองอยู่นะเป็นย่อรองอยู่นะครับ
ค่ะตัวแซด
ครับดู time frame day ก็ยังดูดีอยู่นะ
อืม
ก็ยังเป็นโมเมนตัมยังขึ้นได้อยู่นะแต่เนื่องจากว่า volume ตลาดน้อยแล้วก็
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้จะต้องรีบไปไหนมาไหนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรับก็อยู่ตรงนี้นะครับ 983.5 นะฮะก็เป็นย่อ long stop loss 977.1 อะไรเงี้ยนะฮะ แถวนี้ก็น่าจะลองได้นะอะไรเงี้ย
อืม แถวนี้
ก
ลองได้
็ลองได้ลองน้อยๆมันยังขึ้นอยู่เนี่ยนะฮะเนี่ยมันยังไม่มีบอกเลยว่ามันจะลงไง
อ่ะ เบี่ยงเบี่ยงกรอบกรอบ
เพียงว่าแท่นเทียนแท่นนี้เป็น doji มันก็อาจจะ พรุ่งนี้ก็ doji อีกนะฮะเป็นย่อ long จะ
อ่า
long stop loss ได้ไม่ใช่ย่อ long แล้วแบบไม่ stop loss นะ ไม่ได้นะครับทองคำเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
มีคนบอกว่า short มา
อ่า
ก็
ทองค
short ได้นะแต่แท่งเขียวก็มาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย นะ short ได้แต่แท่งเขียวมาอีกแล้วนะที่บอกว่ามันไม่ลงง่ายๆหรอกนะมันไม่ใช่แบบจะลงโคมไปเลยนะฮะ แล้วถ้างัดแบบนี้คืนนี้ขึ้นไปกลายเป็นว่า Sto งัดกลับอีก ไม่หลุดอีกอ่ะนะฮะวันนี้ขึ้นนี้ไปปิดบนได้นะ1870ก็ได้นะ คือมันยังไม่ลงอ่ะมันยังไม่ลงอย่าไปคิดว่ามันลงนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ
ำอืม ค่ะค่ะ
short จะ long มันก็เป็นเล่นสั้นนะฮะ ถ้าเราดูแค่นี้มันยังเงยอยู่นะครับแต่มันใกล้ยังนะฮะ1841นะฮะแนวรับ ตรงที่ห้ามหลุดก็คือ1842นะฮะ ห้ามย้อนลงมาด้วยนะครับอันนี้ลงแค่1848โอเคได้ห้ามย้อนลงไปใกล้1842นะฮะ นะครับทองคำเอาไงก็เล่นสั้นไปนะครับ แถวนี้ก็บอกว่าก็ลองได้นะแถวเนี้ย แถวที่มันลงมาเนี่ย1848 1850นะคราวนี้ มัน5เหรียญ10เหรียญนะดูออกไหมเวลาเล่นตัวเนี้ย5เหรียญ10เหรียญมันเป็นเล่นสั้นนะ ถ้าเราเข้าแถวนี้อ่ะเดี๋ยวย่อลงมาอีกนะก็มันก็ไม่ได้อะไรนะฮะเพราะฉะนั้นจังหวะก็คือจังหวะเข้าซื้อก็
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยถ้าเราเห็นแบบนี้นะ pattern แบบเนี้ยนะครับเด้งไปก็ต้องปิดก่อนนะมันจะไม่วิ่งไปข้างบนเลยนะครับ ย่อไปก็ short ใหม่นะเด้งไปก็ short ใหม่เนี่ย คือมันยังไม่ได้บอกมันยังไม่ไปอ่ะมันจะเป็น sideway นะครับ
อืม ก็ประมาณนี้ <coughs> บิตคอยก็พูดไปแล้วเมื่อเช้าอารมณ์นั้นนะฮะ
ก็ลมนั้นแหละ
บิตคอยอืม
สุดท้ายบิตคอยน์มันก็ reverse กลับไปแหละนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับส่วนหุ้นอื่นก็ยังเป็นไปตาม
ได้ ค่ะค่ะอืม อืม
ทางเซ็ตก็ยัง เป็นไปตามทางของมันคือค่อยๆขึ้นอยากขึ้นแรงเดี๋ยวบอบช้ำอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สลับกันไปสลับกันมาวันนี้อะไรลงวันนี้ KCE ลงพรุ่งนี้ก็ขึ้นอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ผัดกันไปผัดกันมา รอไปฝรั่งมาไหมเดี๋ยวก็รอฝรั่งเอาเงินเข้ามาก็วิ่งต่ออะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อ่ะได้ค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้ต้องขออนุญาตนะครับ
<chuckles> ค่ะเบาๆเบา
คือถนอมเสียงไว้นะครับ
ๆใช่ใช่เสียงมันจะเจ็บเส้นเสียงอะเข้าใจเลย
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เวลาเราคุยกันเมา